สวัสดีครับยังคงอยู่กับ Icarus EP ที่ 24 นะครับและตอนนี้ ที่เพิ่มขึ้นมาคือผมได้ทำชุดใหม่ครับ เป็นชุดที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเรื่องความ balance ในการ ในสภาพอากาศครับ ก็คือหมวกนี่มันกันหนาว 10 แล้วก็กันร้อน 10 ครับ แต่ชุดนี่สิครับบวกอย่างละ 20 เลยนะ ส่วนชิ้นอื่นก็อย่างละ 10 อย่างละ 5 ครับ balance กันไป ทำให้ตอนนี้ค่าต้านทานสภาพอากาศของเราก็อยู่ที่อย่างละ 50 ครับก็โอเคลดไปครึ่งนึง อย่างน้อยมันก็ดีเอาอะไรมาตีบ้านเรานะ คืออย่างน้อยมันก็ดีกว่าชุดหมีฮะเพราะว่าชุดหมีมันค่อนข้าง บอบบางว่าแต่น้อง ปีนหลังคาหลบหมา เรียบร้อยครับดูครับน้องปีนหลังคาหลบหมาเดี๋ยวต้องเอาหลังคาลงครับเพราะว่าน้องติดหลังคาครับ ไม่งั้นมันก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยไปกินอาหารไม่ได้ แต่ก่อนจะเอาลงก็ซ่อมก่อนแล้วกันนะ ว่าแต่มันตีอะไรครับอ๋อมันตีพื้น อย่างนั้นเดี๋ยวเราซ่อมตัวนี้แล้วก็ลง นี่ไงฮะ เสร็จแล้วก็ปิดคืน เน่า ต้องรอมันไปก่อนนะ โอเคครับมันออกได้แล้ว ส่วนอาหารพวกนี้ก็เริ่มร่อยหรอแล้วครับอ๋อยังมีแตงโมอยู่ได้อยู่ครับ ต้นไม้เริ่มโตไม่ทันแล้วน่าจะต้องเอาสตรอเบอรี่ให้มันกินกันแล้วครับ แล้วก็ที่ผมทำเพิ่มขึ้นมาก็คือมันเป็นตัวนี่ฮะ ดูตรงไหนดีล่ะครับค่อยเห็นชัด ไปดูตรงสูตรการสร้างเลยแล้วกันมันคือตัวนี้ครับ มันเรียกว่าเครื่องอะไรนะเครื่องที่ทำให้แร่มันเกิดใหม่นะครับ คือมันจะเติมแร่ที่สามารถขุดได้ครับแถวแถวบริเวณตรงที่มันขุด ก็คือมันน่าจะวางตรงพื้นนี่ฮะแล้วก็เป็นวงกว้างๆครับในการแบบดันแร่ขึ้นมาเพิ่มเติม อารมณ์แบบว่าแร่ตรงไหนที่เราขุดไปแล้วมันจะไม่เกิดใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ก็จะดันขึ้นมาคงเป็นประมาณนี้แหละมั้ง ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลองวางตรงนี้แล้วกันครับ เผื่อมันโผล่ขึ้นมาแถวนี้จะได้ขุดฮะ นี่ครับเครื่องมันอย่างเบิ่มเลยนะฮะ แล้วก็เป็นวงนะครับเป็นวงไปโอ้กว้างเหมือนกันนะครับเนี่ย วงการสแกนของมัน วงการเอ๊ะอะไรนะวงการ แล้วก็เหมือนมันต้องการไฟฟ้าใช่ไหมฮะใช่ เพราะฉะนั้นผมต้องลากสาย ลากสายก็คือเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนครับในการสแกนของมัน เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ต้องเปิดสินะ มันจะไม่พังใช่ไหมฮะ ปุ๊บ อุ้ย โอ้โห เอาเรื่องฮะ ดูดีครับ ขุด บึ้ม หน้าจอนี่สั่นเลยฮะ ว่าแต่มันจะมีตัวอะไรขึ้นมาไหม เพราะว่าเหมือนผมเห็นใน teaser ครับว่ามันจะมีตัวอะไรขึ้นมา อ๋อ นั่นไงฮะ มีตัวขึ้นมาจริงด้วย เบิ้มเลย พี่เบิ้มก็มา ดีนะครับว่าผมเอานี่มาด้วยครับ ปืนฮะ โอ้ย ติดสแต็ก เอ๊ะ หรือว่าธนูดีกว่าครับ ธนูน่าจะดีกว่านะครับแบบนี้ เพราะว่าธนูผมอัพมาเต็มครับ นี่ฮะ ธนูอัพเต็ม โหแล้วดูยากด้วย ว่ามันเกิดตรงไหน อุ้ย ข้างๆหัวเลยครับ แล้วเหมือนจะเป็นบอสใช่ไหมฮะ นั่นไงครับ เรียบร้อยฮะ บอสก็ร่วง เจอปืนกลเข้าไป อารมณ์เหมือนมันจะหมดแล้วครับ ถ้าบอสเกิดแล้ว ผมนี่เห็นแต่หลอดเลือดครับ น่าจะหมดแล้วมั้งครับ เจ้าหนอนพวกนี้ก็ไม่เกิดแล้ว โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราปิดแล้วแล้วกันครับ ไม่นี่ครับ มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ครับ 37 นี่ไงครับ จริงๆด้วยครับ มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ ไอเราก็เกือบกดปิดแล้วฮะ หนีไกลๆกันครับ ปวดหัว มันสั่น เอ๊ะ หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอครับ เวฟตีมอน ตีน้องหมาเล่นรอแล้วกัน ไหนดูซิครับกี่เปอร์แล้ว 52 แล้ว ไกลแล้วครับ นั่งรอมันไป คุ้มกัน คุ้มกัน เดี๋ยวโดนโผล่ขึ้นมาตีอีก ว่าแต่ไหนครับ แร่ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ อ๋อ เวฟ2มาแล้วครับ พอมันเกิน50เปอร์ อุ้ย มีตัวโผล่ฮะ ร่วงไป เรียบร้อย พี่เบิ้ม เสร็จแล้วก็เอานี่มาเล่นอีก ธนู เอาไว้ยิงพวกกิกี้ ก็เพลินๆดีนะฮะ <laughs> ตีบอสหนอนเล่น แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำ quest ไอ้นั่นครับ quest ปลดชุดหนอนนะฮะ ทำให้เราไม่สามารถทำพวกลูกธนูของมันได้ แต่ความแรงมันก็ไม่ได้ต่างจากธนูกระดูกเท่าไหร่นะฮะ มีแค่ทำให้ติดพิษเฉยๆครับ ติดพิษ 100% นะครับ เห็นตรงลูกธนูมันเขียนไว้นะครับ น่าจะมีอีกเวฟหนึ่ง ใช่ครับ เพิ่ง 77 เองครับ น่าจะมีเวฟสุดท้าย ช่วง 90 100 อย่างเงี้ย ผมนี่เตรียมตัวรอเลยฮะ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย รอนานแล้วนะ ตุ้มๆอยู่นั่นแหละ เสร็จแล้วผมจะได้ไปเก็บแร่ครับ เก็บ copper เก็บอะไรมาเพิ่มจากตรงที่เราขุด โอ้โห เยี่ยมไปเลยฮะ แล้วมาถูกเวลาด้วยนะครับ มาช่วงเวลาที่เรากำลังขุดเลย คงไม่ผ่าโดนหัวเราใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าเราติดสายล่อฟ้าไว้แล้วตรงนั้นน่ะ อย่างน้อยมันน่าจะช่วยกันได้สักหน่อยนึง ไม่รู้เปียงที่ไหนแหละ อันแน่ ยังมีกิกกี้โผล่มา อุ้ย แล้วก็ธนูนี้ผมใช้ธนูตัวใหม่นะครับ เป็นธนูเกียร์สุดท้ายแล้วนะครับ คือค่อนข้างแรงครับ แต่ว่าก็เปลือง แล้วเหมือนว่าจะเสร็จแล้วครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเก็บเครื่องเข้าในบ้านก่อนละ ไปแล้วจ้า เอ้ย ฟ้าผ่าแล้ว แล้วก็เก็บอันนี้ไปด้วยครับ เผื่อวันดีคืนดีเราได้ทำพวก ลูกธนูจะได้ประหยัด เอาไว้ยิงให้มันติดพิษ เดี๋ยวพอเวลาพายุหมดเราค่อยไปเช็คแร่กันครับว่าสภาพแร่เป็นยังไง และตอนนี้พายุก็หมดแล้วครับ แต่ว่าที่เราเห็นแปลกๆขึ้นมาก็คือหลังจากที่เราใช้เครื่องกระทุ้งเหมืองนะครับ นั่นไงฮะ มันเป็นแร่เกิดขึ้นมาใหม่ข้างหลังบ้านเราเลยครับ มันคือแร่โคแล้วก็ซิลิคอน ซิลิก้า ซิลิคอนอีกแล้ว โอ้ ก็แจ่มมาเลยนะฮะแบบนี้ คือเราไม่ต้องไปหาแร่ที่อื่นเลยครับ คือสร้างเครื่องนี้เสร็จปุ๊บก็เอามาขุดโป๊กๆเลย เสร็จแล้วแร่มันก็จะเกิดมาเพียบ นี่ฮะ มันเป็นแร่ที่ ใช้งานทั่วไป อันนี้ซิลิก้า ก็คือ3แร่หลักๆ ออกไซด์ ซิลิก้า ซัลเฟอร์ เกลือพวกนั้นนะฮะ ที่มันจะโผล่ขึ้นมาแถวนี้ แต่ว่ามันจะไม่มีพวกแร่โกแร่ไอรอนนะครับโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวเราลองวิ่งส่องดูข้างๆดูครับ เผื่อมันจะมีแร่อื่นไหม ตรงนี้ก็เกลือนะ นี่ก็ โอ้โห ออกไซด์เพียบเลยฮะ รู้สึกว่าวงมันจะกว้างไปถึงฝั่งตรงน้ำนู่นเลย แล้วก็มันจะมีขอบนี่อีกหน่อยนึง โอเคไม่มีครับ เดี๋ยวเราลองว่ายไปดูฝั่งนู้น แต่ว่าเอาขยะออกจากเครื่องปั่นไฟกัน ต้องว่ายไปอยู่แล้วครับ จากที่มองดูแล้วก็ ฝั่งนั้นแทบไม่มีอะไรเพิ่มนะ ที่เพิ่มคือแร่ฝั่งเราเนี่ยนะครับเพียบเลย แล้วก็มันจะครอบคลุม รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้วางปุ๊บมันจะครอบคลุมประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวิ่ง บ้านอยู่นี่ปุ๊บมันถึงนี่ วิ่งไปอีกหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยว แล้วก็ผมว่าจะตัดเอาชาโคครับ เอาไปทำลูกกระสุนปืนเพิ่ม แน่แน่ไฟจะไม่ตูดเอาซะงั้น นี่ฮะ ตัดเอาชาโค ล่วงนะฮะ เก็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงไปไหนนั่น โอ้โห เดินเข้าไปนี่ฟ้าเหลืองเลยเมื่อกี้นี่ อารมณ์เหมือนร้อนจัดฮะ นี่เข้ามาตรงนี้ฮะ ดูดิครับ ฟ้าเหลืองขึ้น นี่ผมไม่ได้ไปทำอะไรนะฮะ ที่ฟ้าเหลืองขนาดนั้น แล้วหมี นั่นมันหมีย่างนี่นะ ผมได้กลิ่นโชยมาถึงนี่เลยฮะ จังหอมกรุ่นจากเตาทุกวันจริงๆฮะ แล้วมันเข้าไปเล่นในกองไฟตรงนั้นน่ะ แกก็โชคดีแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันขอตัด เอาถ่านก่อน เอามันแค้นนะดูมันแค้น ความแค้นของมัน มันบอกว่า ติดไฟก็ไม่มาช่วยนะครับ เรียบร้อย หมีไหมหมีสุกครับ จงหมีสุกหมีสุกเถิดครับ โอ้โห แอบไปตัดไม้แค่นี้แค้นนะครับโทษฐานไม่ช่วยวิ่งไล่กัด แล้วก็เป็นแผลลึกด้วย พันแผลก่อน เรียบร้อยหายไปเก็บชาโคกันต่อ ว่าแต่ถ่านต้นไหนนะที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ย เอ้านึกว่ามันตายครับมันนอนเล่น เดี๋ยวเอาอีกสักต้นสองต้นก็พอแล้วครับชาโค ก็เอาเก็บไม้ไปเผาเอาก็ได้ที่เหลือ เอาไม้ขี้เกียจฮะ พอแล้วไม่ตัดดีกว่าไม่ต้องเอาแล้วไปสำรวจดูแร่ที่เราตีขึ้นมาดีกว่าครับ ตรงนี้มีเหมืองเกลืออีกอันหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เกลือ ก็เกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่ครับ เอาไว้เวลาเราไปหาแร่ ไม่ใช่สิครับเอาไว้เวลาเราไปสร้างบ้านที่ใหม่แล้วที่มันเป็นโล่งๆอย่างเงี้ย พอเราขาดพวกซิลิก้าพวกอะไรพวกนี้เราค่อยขุดขึ้นมาอย่างเงี้ยน่าจะแจ่มอยู่ เสร็จแล้วก็ขุดไปเลยฮะ เอาไปทำ ซีเมนต์ ใช่ไหมฮะซีเมนต์หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ซีเมนต์คอนกรีตครับผมซีเมนต์อีกแหละ กำลังนึกอยู่ครับว่าเมื่อกี้เอ๊ะมันใช่ซีเมนต์เหรอมันจะไม่มีนะซีเมนต์ หรือว่าเราจะลองย้ำสัก3รอบดูดีฮะ ว่ามัน จะเกิดแบบเต็มแถวนี้เลยไหม ก็ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้ผ่านไปก่อน เช้าวันใหม่เดี๋ยวเรามาลองตอกดูครับ โป๊กโป๊กว่ามันจะเกิดเพิ่มอีกไหม อ๋อแล้วก็ตู้ตรงนี้ครับตู้ที่เราเอาไว้ทำเชือกหนังเรียบร้อยครับมันหายไปครับเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นหน้าต่าง เสร็จแล้วมันมีน้องหมีแอบมาตีตอนที่ผมยืนทิ้งตัวไว้แล้วไปเข้าห้องน้ำครับ แตกเลยนะครับตรงนี้กลับมาไม่ทัน ดีว่าตรงนี้กลับตู้นี้กลับมาทันครับก็เลยยิง แล้วก็เก็บไอ้ตัวทำกระจกทำแก้วไว้ได้นะ ทำขวดแก้ว ไม่งั้นมันก็ไปคู่แล้วป่านนี้ โธ่เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองฮะ มาครับตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองขุดอีกสักรอบสองรอบดูครับ ดูความเด้งขึ้นมาของแร่นะครับว่ามันจะขึ้นมาแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้มันก็ขึ้นมาเยอะอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ถูกใจเท่าไหร่ อยากได้เห็นแบบเดินไปก็เจอเดินไปก็เจออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น จัดมาเลยฮะปึ้ม แล้วก็ถอย ถอยรอสอยมันนะ สอยพวกกิกกี้ ก็จะปืนเราใส่ลูกกระสุนแล้วนะโอเค มันเกิดตรงไหนอ่ะ โอ้เกิดโน้นโอ้ไม่นะ มันตีสัตว์เลี้ยงของเรา จบ ตรงไหนฮะ น่าจะไม่มีเอ้ยยังไงครับ ร่วง ผมนี่แอบเก็บก่อนละ โอ้โหพี่เบิ้มนี่ติดขี้2ทีจบ แล้วมี เนินหินด้วยเอ้ยเนินดินด้วย อันนี้ก็จบลูกเดียว รู้เรื่องขี้แตก เกิดตรงนี้แล้ว เฮ้ย โดนม้า ใจเย็นดิหนู เอาใจเย็นใจเย็น อีหนูบัฟนี่แบบวิ่งใส่อย่างเดียวเลยฮะ พอแล้วไม่ต้องตีแล้ว เอาเกิดข้างบ้านเลยรอบนี้ อันแน่ไม่ได้แหลก เหมือนนั่นไงครับป้าแล้วได้ยินเสียง ไม่โดน แล้วมันเอาธนูเราไปเลยฮะ หรือว่าเราต้องหนีครับ น่าจะต้องหนีมาฝั่งนี้ให้มันเกิดแถวๆนี้ ไม่งั้นมันไปเล่นตรงไอ้คอกสัตว์เราแน่ นั่นไงฮะ เรียบร้อยเจอเบิ้ลเข้าไปดอกแรก เอ้าจบแล้วเลย รอบนี้จบไวครับแสดงว่ามันหมดแล้ว หมายถึงแร่แถวนี้มันหมดแล้วครับถ้าเราอยากขุดขึ้นมาใหม่เราต้องไปขุดไอ้พวกนี้ทิ้งก่อน ใช่ฮะขุดพวกนี้ทิ้งให้หมดก่อน พอมันหมดปุ๊บเราก็จะขุดใหม่ได้เอ้า เรามาเกิดตรงคอกสัตว์ซะงั้น ไปเก็บคืนเก็บคืนฮะ ว่าแต่มันหนักไหม 44.4 นะครับ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันน่าหนัก แล้วมีแร่อะไรเพิ่มขึ้นมาไหมครับหลังจากที่เราขุดเมื่อกี้นี้ นอกจากแร่ออกไซด์ตรงหลังคอกสัตว์ก็มีอ๋อ นี่ก็ออกไซด์อีกอันนึง ส่วนฝั่งนี้ ก็เพิ่มซิลิก้าขึ้นมานะฮะ ไม่ใช่เพิ่มซัลเฟอร์ แล้วก็ซิลิก้าเพียบๆเลยครับฝั่งนั้นน่ะผมมองเห็นแล้วไกลๆสรุปคือเครื่องนี้ไม่สามารถขุดที่เดิมได้บ่อยขนาดนั้น คือเราต้องเก็บ ให้หมดแล้วก็ไปขุดไม่งั้นก็ย้ายที่ขุดแล้วก็ไปเก็บเอ้า แล้วผมกำลังจะมาเก็บหนังหนอน แต่งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บ copper ดีกว่าครับ ตรงที่เราขุดทิ้งไว้ ปากหนังนอนเลยนะ อันนี้ทิ้งเลยครับ มันเป็นทำพวกประดับบ้านฮะ คล้ายๆกับเอาเขากวางมาติดอย่างเงี้ยไม่ใช่เอาเขากวาง เอาหัวกวางแล้วมาติด ซึ่ง เราไม่ได้ทำนะลกเอาน้อง จอกเทศไปดีกว่า น้องจอกเทศ follow me เฮ้ย level up แล้วจะอัพอะไรให้มันดีฮะ คงไม่พ้นเด้งเลือดสินะ เอาลืมครับ ผมลืมเก็บของอยู่บนหลังนะฮะเหลืองเลยเมื่อกี้นี้ นี่ไงครับ อย่างบัง นี่ผมเป็น robot แล้วเนี่ย <laughs> นี่ส่องแสงให้ดูเลยฮะ แป๊บหนึ่งนะนอน เดี๋ยวขอนี่ไปเก็บก่อน แล้วก็ดูชุดครับ ชุดกับกระเป๋า กระเป๋าเหมือนเป็นเด็กนักเรียนนะ <laughs> ชุดมันเป็นหน่วยรบ ไปนอนออกเดินทาง นี่ไงครับที่เราขุดมาเมื่อกี้เนี่ย เพียบ แร่ไม่จำเป็นนะครับเพียบ ถ้าสมมติมันมีการปั๊มแร่เกิดใหม่แบบนี้ แล้วมันจะมีการปั๊มแร่ในถ้ำไหมครับที่มันเกิดใหม่ อาจจะมีก็ได้นะ เอาไปปักในถ้ำแล้วก็ตอกบึ้มๆอย่างเงี้ยเรียกหนอนออกมา เสร็จแล้วก็ขุดแร่ทองแร่อะไรกันใหม่ ไม่แน่ เอ้ย ต้องอ่านนะ เดี๋ยวไปนั่งอ่านต่ออีกยาวๆ เกมนี้บอกเลยครับ เกินราคาแล้วครับ เล่นมา
งั้นเป็นว่าสำหรับ EP นี้คงเป็น EP สั้นๆ ที่เรามาทดลองใช้เครื่องตัวกระตุ้นแร่กันดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเตรียมขนย้ายบ้านนะครับ หลังจากที่ย้ายบ้านเราก็จะสำรวจแมปดูมอนดูอะไรใหม่ทั่วไปประมาณนี้ เสร็จแล้วหลังจากที่ไปทะเลทรายเสร็จเราก็จะลงไปที่ตรงกลางแมปครับ ตรงที่มันตึงๆเนี่ยที่ผมไปนอนตุยเล่นกับคุณโอ๊คครับแถวๆตรงกลางเนี่ย ว่ามันมีบอสอะไรนะครับ รู้สึกว่าบอสมันจะเกิดจุดละที่มั้งครับ หมายถึงซ้ายบนก็เกิดตัวหนึ่งอย่างนี้ฮะแสดงว่า ถ้าผมไปตรงทะเลทราย ผมอาจจะเจอเสือดาวทะเลทรายก็ได้มั้งฮะที่มันเห็นอยู่ตรงหน้าปกสำหรับใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ไปพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ